กับชานมละ เช้ามา มองเห็นหมูปิ้งค่ะ มีหมูปิ้งไก่ปิ้งด้วยนะคะ วันนี้จะไปธุระ ก็นุ่มเลย ข้าวไข่เจียวลูก โอเค ก็คงจะไข่เจียวเหมือนเดิมเลยค่ะ อาหารหลัก โอเค ก็คงจะไข่เจียวเหมือนเดิมเลยค่ะ อาหารหลัก แม่ค้าหมูปิ้ง
อ้วนมันหมู
อ้วนเหมือนหมู เดินหาอะไรกินค่ะเช้าๆนี่ค่ะมีกล้วย กับชานมละ เช้ามา มองเห็นหมูปิ้งค่ะ มีหมูปิ้งไก่ปิ้งด้วยนะคะ <laughs> ลองท้องก่อนค่ะ ลองท้องด้วยปลาต้องโก ปลาต้องโกนี่อร่อยนะคะ นุ่ม แม่ค้าหมูปิ้ง
อ้วนมันหมู
อ้วนเหมือนหมู เดินหาอะไรกินค่ะเช้าๆนี่ค่ะมีกล้วย โอเค ก็คงจะไข่เจียวเหมือนเดิมเลยค่ะ อาหารหลัก ซึ่งอยากกินข้าวขาหมูแน่เลย
ใครที่ว่าค่ะ
ก็
ใครที่ว่าค่ะ
ทำไปด้วยขายไปด้วย นี่เป็นร้านไข่เจียว นับแล้ว แม่ค้าหมูปิ้ง
อ้วนมันหมู
อ้วนเหมือนหมู เดินหาอะไรกินค่ะเช้าๆนี่ค่ะมีกล้วย
ราคาเท่าไหร่คะ 20 บาทค่ะ
ตักหรือยังข้าว ปิ้งด้วยนะคะ มุมนู้นก็นี่ค่ะซอยนี้ก็มีอาหารหลากหลายค่ะ ทุกอย่าง เพียบพร้อมค่ะ ข้าวไรเบอรี่ได้นะคะ
มาพูดอะไรเลย แย่แล้วก็
กับชานมละ เช้ามา มองเห็นหมูปิ้งค่ะ มีหมูปิ้งไก่ปิ้งด้วยนะคะ ปิ้งด้วยนะคะ มุมนู้นก็นี่ค่ะซอยนี้ก็มีอาหารหลากหลายค่ะ ทุกอย่าง เพียบพร้อมค่ะ ถุงแฉะไปหน่อยนะย่า แฉะไปหน่อยพอไหม นี่เป็นร้านไข่เจียว นับแล้ว ปิ้งด้วยนะคะ มุมนู้นก็นี่ค่ะซอยนี้ก็มีอาหารหลากหลายค่ะ ทุกอย่าง เพียบพร้อมค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ 20 บาทค่ะ
ตักหรือยังข้าว กับชานมละ เช้ามา มองเห็นหมูปิ้งค่ะ มีหมูปิ้งไก่ปิ้งด้วยนะคะ ปิ้งด้วยนะคะ มุมนู้นก็นี่ค่ะซอยนี้ก็มีอาหารหลากหลายค่ะ ทุกอย่าง เพียบพร้อมค่ะ ก็ นุ่มเลย
เอ้ยไม่ใช่เอาข้าว
เอาไข่เจียวลูก
ไม่ใช่ขาหมูขอโทษเบอร์ เอาเป็น เรียกว่าอะไรนะ
สงสัยนึกจะกินข้าวขาหมูใช่ไหม
อันนี้กับอันนี้กำลังอยากกินอยู่เลย
สงสัย โอเค ก็คงจะไข่เจียวเหมือนเดิมเลยค่ะ อาหารหลัก <laughs> ลองท้องก่อนค่ะ ลองท้องด้วยปลาท่องโก ปลาท่องโกนี่อร่อยนะคะ นุ่ม นึกอยากกินข้าวขาหมูแน่เลย
ใครดีว่าค่ะ
ก็
ใครดีว่าคะสองค่ะ
ทำไปด้วยขายไปด้วย
ทำข้าวด้วย
กับชานมละ เช้ามา มองเห็นหมูปิ้งค่ะ มีหมูปิ้งไก่ปิ้งด้วยนะคะ เลาะหาอะไรกินตอนเช้าค่ะ ได้ ปลาท่องโก นี่เป็นร้านไข่เจียว นับแล้ว <laughs> ลองท้องก่อนค่ะ ลองท้องด้วยปลาท่องโก ปลาท่องโกนี่อร่อยนะคะ นุ่ม ก็นุ่มเลย
เอ้ยไม่ใช่
ข้าวไข่เจียวลูก
ไม่ใช่ขาหมูขอโทษเบอร์
<laughs>
เอา
ถ้าทอดใหม่ๆก็จะกรอบๆพอเย็นแล้วก็ จะนุ่มไม่เหนียว บางเจ้าก็จะเหนียวนะคะ เจ้านี้จะสงสัยนึกจะกินข้าวขาหมูใช่ไหม
เลย
สงสัยโอเค ก็คงจะไข่เจียวเหมือนเดิมเลยค่ะ อาหารหลัก สงสัยนึกจะกินข้าวขาหมูใช่ไหม
เลย
สงสัย หมูแฉะไปหน่อยนะจ๊ะ แฉะไปหน่อยพอไหม
ราคาเท่าไหร่คะ20 บาทค่ะ
ตักหรือยังข้าว เลาะหาอะไรกินตอนเช้าค่ะ ได้ ปลาท่องโก <laughs> ลองท้องก่อนค่ะ ลองท้องด้วยปลาท่องโก ปลาท่องโกนี่อร่อยนะคะ นุ่ม
ราคาเท่าไหร่คะ20 บาทค่ะ
ตักหรือยังข้าว สงสัยนึกจะกินข้าวขาหมูใช่ไหม
เลย
สงสัย ขอบคุณค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ 20 บาทค่ะ
ตักหรือยังข้าว